สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Little Baby 1 ตัวนะคะ ซึ่งมีแพ็กเกจน่ารักมากฟริ้งมากนะคะตัวนี้ ซึ่งข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อว่า Little Baby Body White Cream นะคะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะครีมจะเป็นเนื้อครีมสีชมพูนะคะ เห็นไหม นะครีมจะเหนียวๆหน่อย นะคะ จะหนืดมากนะคะ แต่ว่าซึมเร็วมากนะคะ ก็คือ ซึมเร็วนะคะ ไม่ทิ้งคราบเหนียวเนอะหนะไว้นะคะ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราต้องย้อนกลับไปก่อนนะ ก็คือเหมือนว่าสาวๆสมัยนี้นะคะ จะนิยมความขาวมากนะคะ ขาวออร่ากระจ่างใสโดยลืมคำนึงถึง ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในด้านสุขภาพผิวที่ดีนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้และปลอดภัยมากนะคะ สามารถใช้ได้กับเด็กเล็กๆ อายุ 3 ขวบขึ้นไปนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ช่วยลดอาการแตกลายนะคะ ของผิวที่กำลังขยายตัวได้ เพราะตัวนี้สามารถจะกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวได้นะคะ และทำให้ผิวขาวขึ้นโดยปราศจากกลูตาไทโอน เฮ้ย มันแล้วมันจะขาวขึ้นได้ยังไงนะคะ ผลิตส่วนผสมของตัวหนึ่งของในครีมตัวนี้นะคะ ก็คือในขมิ้นชัน ขมิ้นชันเนี่ยค่ะ จะมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะ มันชื่อว่า เตต้าไฮโดรเคอร์คิวมินอยด์ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะเป็นสารที่อยู่ในขมิ้นชัน จะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ นะคะ และทำให้ผิวเนี่ย ค่อยๆสีอ่อนลง ซึ่งมันจะเป็นการลดเมลานีนในผิวอะค่ะ ให้ลดน้อยลง ซึ่งตัวนี้มีการวิจัยนะคะ วิจัยระดับประเทศเลยนะคะ มีการได้รับทุนของรัฐบาลนะคะ ให้การคัดแยกสารตัวนี้ออกมา ซึ่งเรานำมาใช้ในครีมตัวนี้นะคะ และส่วนผสมอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ทำให้ผิวเนี่ยเกิดความยืดหยุ่น ทำให้เหมือนผิวเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ตัว ไนอาซินิมายนะคะ หรือวิตามิน B3 นั่นเอง กิ๊กจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะเลยต้องจดไว้หน่อย ไนอาซินิมายนะคะ หรือวิตามิน B3 ที่เรารู้จักกันนี่เองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันจะทำยังไง มัน เห็นครีมหลายตัวมากเลยใส่วิตามิน B3 ใส่เพื่ออะไร วิตามิน B3 นะคะ จะช่วยในการกระตุ้นไฟโบบลาสนะคะ ไฟโบบลาสก็คือ เป็นเซลล์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใช้สำหรับผลิตคอลลาเจนกับอิลาสตินนะคะ ให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะ เต่งตึง ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อิลาสตินกับคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพลงไป แล้วตัวนี้มันก็จะผลิตน้อยลงนะคะ ซึ่งสารวิตามิน B3 นี่แหละ ที่จะช่วยนะคะในการที่ทำให้ไฟโบบลาสเนี่ยผลิตคอลลาเจนให้มากขึ้นนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื้นดูเต่งตึงนะคะ ดูไม่เหี่ยวนั่นเองนะคะ คือครีมตัวเนี้ยนอกจากกักเก็บความชุ่มชื้นแล้ว ขาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้กลูตาไทโอนแล้ว ยังให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะ คือชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา และยังมี Aloe Vera เจลนะคะ เอาอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือตัว yogurt powder yogurt powder เนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ คือสรรพคุณของโยเกิร์ตเรารู้อยู่แล้วนะคะ คือทั้งแบบว่าขับสารพิษอะไรก็ต่างๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้แบบ เซลล์ที่มันสึกหรออะไรเงี้ยค่ะ คือหรือว่าจะอาจจะโดนทำลายจากแสงแดดมาเนี่ย ก็คือจะถูกซ่อมแซมได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ย ราคา 450 บาทนะคะ แล้วก็ 100 กรัม คือใช้นิดเดียวก็ทาทั้งตัวแล้ว คือแบบ ซึมไวมาก แล้วกลิ่นหอมมากนะคะ ดูดิ ไม่มันเลยนะคะ เห็นไหม ไม่มันเลยนะ คือผิวเนี่ยจะค่อยๆขาวขึ้น เราไม่เคลมนะคะ ว่าจะ 3 วัน 7 วันอะไรเงี้ย 14 วัน เราไม่ได้เคลมเหมือนครีมพวกนั้น แต่ว่าเราเคลมอย่างหนึ่งค่ะ ว่าปลอดภัยแน่นอน เด็กก็สามารถใช้ได้ยังไงฝากด้วยนะคะ เดี๋ยว Mikakishop นะคะ ใน IG แล้วเดี๋ยวกิ๊กจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย